เหรอ ทำไมเลือก1,200อ่ะรู้ว่า1,200มันมีประวัติไงผบเคยอยู่พี่เคยอยู่ตอน21เหมือนกันอยู่มาหลายหน่วยป่ะอยากเลือกเราอะไรเอาคนซ้ายก่อน
หาเหล้า
ขาลาบ
ใหญ่
ปืนใหญ่
หาเหล้า
มีเป้าหมายอย่างว่าอยากจะลงหน่วยไหน คน11ต้นฉบับทหารเสือว่ะหรือพ่อแม่เคยอยู่1,200
ต้องการฝึกทหารเสือราชินีครับ
โอ้ยมันอยู่กองพันไหนก็ฝึกได้ อ่ะ
ป.31
ถึงเลือกกองสำเร็จอ่ะ
อยู่ลพบุรีหน่วยทหารเยอะ
ใช่แต่มันปืนใหญ่ก็มีหลายหน่วยนี่เนี่ยเราปืนเนี่ยผบเราปืนทำไมไม่พันจู่โจมไม่พันปพ ทำไมถึงกรมหนึ่ง พอกรมหนึ่งเป็นผทบเยอะที่สุดว่าผทบที่มาจากลบศิลป์มาจากกรมหนึ่งเหนือ ไอ้นี่มันเก่งไว้รู้ดิอ่ะ